สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูวิธีการดูแลทุเรียนต้นเล็กแรกปลูกนะคะ อายุแค่1เดือนกว่าๆทุเรียนตรงนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ อายุอยู่ที่1เดือนกว่านะคะ ดาวก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลนะคะ วิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ ดูแลทุเรียนของเราอย่างไร ปลูกแล้วไม่ให้ตายนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ทุเรียนแรกปลูกนะคะ เราก็ให้น้ำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ แรกปลูกคือให้ทุกวันเลยนะคะ จะเลือกให้เป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ ให้วันละ1ครั้ง ให้ชุ่มนะคะ ให้จนพื้นดินชุ่ม จนดูว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยได้รับน้ำที่เพียงพอนะคะ ไม่ใช่ว่าให้นิดหนึ่งแล้วก็หยุดให้นะคะ ทุเรียนแรกปลูกเราจำเป็นที่จะต้องให้น้ำให้ชุ่ม เพื่อที่จะให้รากของต้นทุเรียนเนี่ยยึดกับดินได้แน่นนะคะยึดกับดินได้ดี แล้วก็ แตกรากออกมาได้เยอะๆนะคะ ถ้าทุเรียนแรกปลูกได้รับน้ำน้อยนะคะ ผลกระทบคือรากจะไม่เดินนะคะ รากจะยึดดินได้ช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นการให้น้ำต้นทุเรียนต้นเล็กนะคะ เราต้องให้น้ำแบบชุ่มเลย ไม่ว่าจะให้เป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ ให้วันละ1ครั้งนะคะ ให้จน ใบทุเรียนเนี่ยบานนะคะ จนใบทุเรียนเนี่ยตั้งนะคะ หลายๆท่านอาจจะกลัวว่าให้น้ำทุเรียนเนี่ย ในปริมาณที่เยอะจะทำให้เกิดเชื้อราทางดินนะคะ ทุเรียนแรกปลูกนะคะ ตั้งแต่ แรกปลูกจนถึง3เดือนเนี่ยจะไม่เกิดเชื้อราทางดินแน่นอนนะคะ เพราะว่าดินยังไม่อัดแน่นนะคะ เชื้อรายังไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นการให้น้ำทุเรียนแรกปลูกก็ให้น้ำไม่ชุ่มนะคะ แล้วก็ ให้ปุ๋ยให้เพียงพอนะคะ แต่จะไม่ให้เป็นปุ๋ยเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคมีเม็ดหรือว่าอินทรีย์เม็ดนะคะ เรายังต้องให้เป็นปุ๋ยผงอินทรีย์ หรือว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำทางดินนะคะ ทางใบนะคะ อันนี้เราก็ให้ได้สม่ำเสมอทุกๆ7วันนะคะ ในระยะแรกปลูก ตรงนี้ของดาวก็ต้นพันธุ์สมบูรณ์นะคะ รากกำลังเดินดีอยู่เลยนะคะ ตรงนี้อายุแค่1เดือนกว่าๆรากเดินดีมากนะคะ สังเกตจากใบได้ใบเขียวชอุ่มนะคะ ใบตั้งทั้งหมดนะคะ และยอดก็เริ่มที่จะแทงออกมานะคะ แบบนี้ก็รากเดินดีนะคะ ยอดก็จะเดินดีด้วยนะคะ ดาวก็ให้เป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เป็นปุ๋ย ชนิดน้ำทางดินฮิวมิก แล้วก็ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบฟรีเซอร์นะคะ ก็ให้สม่ำเสมอทุกๆ7วันก็จะทำให้การสร้างรากของทุเรียนสร้างรากได้รวดเร็วตั้งแต่ปลูกไป อยู่ระยะเวลาที่ประมาณไม่ถึง 2 อาทิตย์นะคะ อยู่ที่ประมาณ 11-12 วัน ทุเรียนก็เริ่มแตกรากออกมา แล้วก็รากเนี่ยยึดดินได้อย่างดีนะคะ ค่ะก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะสำหรับปลูกต้นทุเรียนเล็กให้น้ำให้ชุ่ม ต้นทุเรียนของเราจะไม่ตายแน่นอนนะคะ ให้น้ำให้ชุ่ม ให้ปุ๋ยให้เพียงพอนะคะ ให้ปุ๋ยให้เหมาะกับสภาพพื้นดินของเราด้วยนะคะ ต้นทุเรียนจะเติบโตได้อย่างแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะ ลองทำกันดูนะคะ